กำลังจะไปกินข้าวที่ร้อยเอ็ดแล้วก็พาลูกไปกินด้วยจ้า อยากจะบอกว่า อยากสิเว้าสู่ฟังเด้อ มีใครเป็นอาการแบบนี้ไหม อาการที่แบบว่าโปร 9.9 มาอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้ซื้อ ของมันถูกจังเลยอ่ะอยากได้จังเลยอ่ะเดินเข้าเซเว่นแล้วอยากกินอะไรก็ไม่ได้กินเพราะว่างบมีจำกัดมีใครเป็นแบบนี้ไหมคะ เพราะว่าเมื่อก่อนโค้ชก็เคยเป็นจ้ะอยากกินหมูกระทะอยากกินชาบูก็บ่ได้กินอยากกินเป็นคนเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสได้กิน ทีนี้ แล้วชีวิตมันพังเนาะ หนี้ก็ติด รถก็จะถูกยึดหลายอย่างเลยเราก็เลยได้มาเจอระบบหนึ่งสอนเกี่ยวกับการทำนายหน้านี่แหละไปเรียนกับเขา ชีวิตมันดีขึ้นมากนะถ้าเราตั้งใจเรียนถ้าเราเข้าใจมันแล้วเราลงมือทำเดือนนี้มีรายได้มาแล้วจะแสนแล้วค่ะ 90,000 กว่าจากการเป็นนายหน้า และก็ ชีวิตมันดีขึ้นตั้งแต่ปีแรกที่เราตัดสินใจทำที่เราตัดสินใจเรียนรู้เราไม่สนเข้าใจคำว่าไม่สนไหมคะไม่สนคำคนดูถูกนู่นนี่นั่นคนที่บอกว่าอยากทำเป็น ฟังนะไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่วันแรกทุกๆอย่างไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่เกิด แต่เราเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนตัวเองได้ซึ่งที่นี่เขามีสอนฟรีใครอยากไปเรียนก็ไปเรียนเอาแต่ก็ต้องตั้งใจนะรายได้มันแล้วแต่ความสามารถรายได้ขึ้นอยู่กับความสามารถและความสามารถมันฝึกฝนกันได้รายได้ไม่ขึ้นอยู่มันไม่ใช่งานประจำเช่นที่ได้มาเดือนที่แล้วได้มา 400,000 ก็กำไรล้วนๆมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถเราที่เราเรียนรู้จดเอาเทคนิคแล้วก็ลงมือทำเชื่อว่าทุกคนที่เรียนทำได้ทุกคนแต่คนที่ไม่เรียนทำไม่ได้เขาสอนฟรีก็ตั้งใจเอาบางคนไม่เห็นคุณค่าเนาะนะคะและก็ดีใจได้สอนให้คนเดือนนี้ได้ประมาณ9วันได้เงินไปประมาณ 30,000 กว่า 20,000 หมื่นกว่าดีใจสูอยากเรียนหาเรียนเอาเด้อ